สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับช่องสมาคมชาแนลนะครับ คลิปนี้สมาคมชาแนลนะครับมาแบบรูปใหม่นะครับ สมาคมชาแนลเลิกประกาศรับซื้อเหรียญแล้วไม่ว่าจะเป็นชนิด 1 บาท ชนิด 5 บาท ชนิด 10 บาท จะเป็นปีพศผลิตน้อยหรือว่าเหรียญแปลกนะครับ ต่อไปช่องสมาคมชาแนลก็จะมาคัดเหรียญเพื่อหาเหรียญขายอย่างเดียวนะครับ ก็ช่องสมาคมชาแนลก็จะปรับรูปแบบของการรีวิวขายเหรียญนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็จะเป็นช่องขายเหรียญต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีความรู้ด้านวงการเหรียญ เหรียญแบบไหนขายได้ เหรียญแบบไหนไม่ควรซื้อนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็จะนำข้อมูล เหรียญที่ขายได้ เหรียญที่ไม่ควรซื้อ ให้กับเพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ได้เข้าใจกัน เหรียญที่ขายได้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญปีพศ 2529 ชนิด 1 บาทนะครับ ปีพศ 2529 ชนิด 1 บาท เป็นเหรียญรุ่นแรกของรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็ก เหรียญปีพศ 2529 ก็จะมี 2 บล็อก บล็อกช่อฟ้าสั้น และบล็อกช่อฟ้ายาว บล็อกช่อฟ้าสั้นราคาขายนะครับ สภาพผ่านการใช้ต่ำสุดก็อยู่ที่ 200 บาท สภาพผ่านการใช้แต่สวยสวยสวยหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2529 ช่อฟ้ายาว ผ่านการใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับ สวยๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 700 บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ขายได้นะครับ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับพ.ศ. 2529 ช่อฟ้ายาว ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญที่ขายได้ ก็คือเหรียญ5 บาท แบบหนานะครับ พระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 ก็ปีพ.ศ. 2546 นะครับ ปีพ.ศ. 2546 ผ่านการใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะครับ สวยๆหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ก็มี2แบบ แบบที่1ก็จะแบบที่เส้นหน้าบอใบไม้ไม่มี อันนั้นราคาแพงนะครับ ราคาตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ นี่ก็มีเส้นหน้าบอใบไม้นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับ ไม่เกินนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ นี่คือเหรียญขายได้นะครับ เหรียญขายได้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ชนิด 10 บาท ก็จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2541 นะครับ จะเป็นเหรียญพ.ศ. 2541 นะครับ อันนี้ก็ขายได้นะครับ เหรียญที่มีความนิยมในวงการซื้อขายนะครับ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณผ่านการใช้ก็ 50 บาทต่ำสุดนะครับ ไม่เกิน 100 บาทนะครับ ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญขายได้นะครับ อันนี้ก็เนื้อนิกเกิลหรือเนื้อสีขาวนะครับนิกเกิลสีขาว อม อมสีทอง นะครับ อมสีทองนี่ก็ขายได้นะครับเหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณ นะครับต่ำสุดก็ น่าจะ400 บาทนะครับ ไม่เกิน500 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ แบบขายได้นะครับ ครับก็มาอีก นะครับ แบบหนึ่งนะครับแบบขายได้ เหรียญ10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2535 นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นพระเศียรเอียงเกือบขวางนะครับ ก็ดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ตั้งตรง แล้วก็หมุน นะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเกือบขวางนะครับ ก็ ราคาก็จะอยู่ที่ ไม่เกิน400 บาทนะครับ ก็ไม่แบบกาญจนานะครับแบบกาญจนา นะครับแบบกาญจนาก็ แบบเอียงเหมือนกันนะครับเกือบขวาง นะครับ นะครับกาญจนาเกือบขวาง กล้องก็ไม่ชัดนะครับไม่ซูมเลย กาญจนานะครับ ตั้งตรงอย่างนี้ แล้วก็หมุน นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน400 บาทเหมือนกัน นะครับ ก็เหรียญขายได้นะครับ ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญชนิด1 บาท ปี 2556 เหรียญนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะครับนี่พระเศียรขวาง <coughs> ด้านหน้าแล้วก็หมุน นะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้พระเศียรเอียงตัวนี้ยังไม่ อันนี้เหรียญแปลก นะครับ บล็อกเคลื่อน นะครับชนิด1 บาท นะครับบล็อกเคลื่อนอีกด้านหน้านะครับดู นะครับด้านหน้าจะเคลื่อนออกไปเป็นสองขอบ นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะแปลก ลักษณะขอบไม่มีนะครับด้านหลัง อันนี้ก็ขายได้นะครับ ราคาก็ไม่น่าจะเกิน300 บาทเหมือนกัน นะครับ ก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับชนิด5 บาท บล็อกเคลื่อนนะครับสองขอบเหมือนกัน นะครับอันนี้ด้านหลัง นะครับ ด้านหน้าขอบ นะครับ ด้านขอบก็จะมีฟันเฟือง นะครับมีสองขอบ ขอบหนึ่งเป็นฟันเฟืองขอบหนึ่งจะเป็นโลนนะครับ ปีพ.ศ. 2536 นะครับ นี่ก็ขายได้เหมือนกันนะครับก็ไม่น่าจะเกิน300 บาท เหมือนกัน นะครับ ก็แบบกาญจนาชนิด1 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นพระเศียรเอียง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไม่น่า จะมีปัญหานะครับขายได้แน่นอน แต่ราคานะครับ ก็แล้วแต่คนซื้อคนขายตกลงกัน นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญของรอ10นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ราคาก็ อยู่ที่คนซื้อคนขายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ขายได้นะครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับ ใครชอบ นะครับ อยากจะ ซื้อไปสะสมนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ทักมาที่ add ไลน์ 0826691762 นะครับ นี่คือ add ไลน์ของช่องสมาคมชาแนลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามาพบกันใหม่กับช่องสมาคมชาแนลช่องขายเหรียญนะครับ สวัสดีครับ